ฮ่องกงมอบตำแหน่งเกียรติยศแก่นักดับเพลิงสละชีวิตในเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ฮ่องกง สิบเอ็ด ธันวาคม สำนักงานดับเพลิงของรัฐบาลเขตบริหารพิเศษฮ่องกงทางตอนใต้ของจีน ได้มอบตำแหน่งนักดับเพลิงอาวุโสเกียรติยศให้แก่เหอเหว่ยหาว นักดับเพลิงที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้รุนแรง บริเวณโครงการที่พักอาศัยหงฝูหยวน หรือหวังฟุกคอร์ดในเขตด้าผู่ เพื่อยกย่องการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นแบบอย่างและความเสียสละของเหอ พิธีมอบตำแหน่งเชิดชูเกียรติหลังการเสียชีวิต จัดขึ้นที่สถานีดับเพลิงซาเถียน ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของเหอ โดยมีสมาชิกในครอบครัวของเหอได้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณ หลังมรณกรรม และป้ายปักตรายศนายดับเพลิงอาวุโส อันหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ขณะปฏิบัติภารกิจดับเพลิงและกู้ภัยที่โครงการที่พักอาศัยหงฝูหยวน เหอได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ เหอเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และเข้าร่วมสำนักงานดับเพลิงในฐานะนักดับเพลิงเมื่อปี สองพันสิบหก ก่อนเข้าประจำการอยู่ที่สถานีดับเพลิงซาเถียน และได้พิสูจน์ให้เห็นถึงการปฏิบัติงานอันโดดเด่น และความทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอตลอดเกือบ เก้า ปี ทั้งยังเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจดับเพลิงและกู้ภัยหลายครั้ง สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางวิชาชีพของเขา ทั้งนี้สำนักงานจะจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติให้แก่เหอในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หลังจากนั้นจะนำร่างไปทำพิธีฝังตามลำดับ แฟ้มภาพซินหัว ภาพอาคารแห่งหนึ่งที่โครงการที่พักอาศัยหงฝูหยวน หรือหวังฟุกคอร์ดในเขตด้าผู่ เขตบริหารพิเศษฮ่องกงทางตอนใต้ของจีน หลังเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์